ขับฟอร์ดแบบเกมวันนี้ผมเกมจะพามาดูรถ Ranger Sport แต่งเต็มทั้งคันนะผมตัวนี้นะเป็น Ranger Sport ขับ 2 นะครับผมราคาของเขาอยู่ที่ 999,000 บาทนะครับผมเรามาดูกันว่าตัวนี้เนี่ยแต่งอะไรบ้างนะครับผมเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับผมเป็นกระจังหน้าวิกเตอร์นะครับผมมาพร้อมกับแถบสี 3 สีนะครับผมคุณลูกค้าเลือกได้เลยนะว่าจะเอาสีอะไรนะครับผมแต่ที่คุณลูกค้าตรงนี้แต่งนะครับผมเป็นสีลายธงชาติไทยนั่นเองนะครับผมมาพร้อมกับม้า BM สีทองตัวขนาดเล็กนะครับผมนี่คุณลูกค้าก็เลือกได้เช่นเดียวกันนะครับผมว่าจะเป็นสีทองหรือสีเงินนะครับผมมาพร้อมกับไฟ mini light 3จุดนะครับผมนี่เป็นแบบนี้เลยนะเลือกได้นะครับว่าจะเป็นสีขาวหรือว่าสีเหลืองนะครับผมตัวนี้ติดอักษรอะคริลิกที่เขียนคำว่า Ranger มาให้พร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ แถมตัวนี้ผมยังติดเป็นสกู๊ปขนาดใหญ่แบบนี้ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่ไม่ชอบสีดำแบบนี้ผมสั่งทำสีได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่ตัวนี้ผมไฟตาแมวนะครับผมเลือกลายได้เช่นเดียวกันว่าจะเป็นลายขีดๆหรือว่าจะเป็นลายรูปตัวยูแบบนี้นะครับไฟของเขานะครับผมคันนี้จะเป็นไฟ LED reflector นะครับผมเปิดปิดเองอัตโนมัติได้นะครับมาพร้อมกับไฟวิ่งกลางวันรูปทรง C-cam ที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ฟอร์ดของเรานั่นเองแถมยังมีครอบไฟหน้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับด้านล่างนะครับผมกันชนหน้าของ Outlander นะครับผมเป็นเหล็กหนาแบบนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่าแข็งมากๆแถมมีไฟ LED ให้ถึง4ดวงเลยข้างละ2แบบนี้นะครับ ข้างล่างนะครับผมห่วงลากจูง2ห่วงพร้อมกับกันกระแทกนะครับผมข้างล่างเป็นแบบนี้เลยนะครับผม นี่บอกเลยว่าเท่มากๆนะผมแค่ข้างหน้าเนี่ยก็สวยมากๆแล้วนะครับเรามาดูกันด้านข้างบ้างว่ามีอะไรบ้างนะครับผม เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยนะผมคิ้วล้อขนาด6นิ้วนะผมลายฟันเฟืองแบบนี้นะ ส่วนล้อแม็กของเขานะครับผมนี่เป็นแม็ก A Vampire แบบนี้นะครับผมตัวนี้เป็นแม็กขอบ20นะครับผมสีเงินตัดกับดำเงานะผมสวยงามมากๆนะ ส่วนล้อแม็กเนี่ยเป็นแม็กขอบ20ซีรีส์ยางอยู่ที่ 275/55 R20 นะครับผมส่วนข้างในตรงนี้นะครับเป็นปีกนกนะครับผมยกสูงเรียบร้อยแล้วบอกเลยว่าทำให้รถคันนี้เนี่ยดูดุดันยิ่งขึ้นนะครับผม ขยับมาอีกหน่อยนะครับตรงด้านล่างของเราจะมีเป็น บันไดเหยียบข้างตัวรถนะครับผมอันนี้ของ Outlander เช่นเดียวกันนะครับผมมาพร้อมกับไฟให้ถึง4จุดเลยนะครับผมติดสองข้างนะครับ นี่เป็นเหล็กแบบนี้เลยนะข้างบนนะครับผมคิ้วกันสาดนะครับผมนี่เป็นของ Ranger แบบนี้ ส่วน rack หลังคานะครับผม มาพร้อมกับไฟ LED เช่นเดียวกันนะครับผมถึง2ดวงเลยนะครับผมจะมีข้างๆอย่างละ2นะครับผมตัวนี้ปรับระดับได้เก็บของได้จริงนะครับผมบอกเลยว่าใครสายแคมปิ้งเนี่ยต้องชอบมากๆนะครับตัวนี้ผมคุณลูกค้าเขาติดเป็น roll bar ของ Outlander มาด้วยนะครับผมเป็น roll bar ปืนกลคู่แบบนี้นะครับมาพร้อมกับไฟ2จุดเช่นเดียวกันแถมยังมีไฟเบรกให้ด้วยนะครับผมเป็นไฟสีแดงๆตรงนั้นนั่นเอง ส่วนของฝากระบะท้ายนะครับผมมาพร้อมกับที่ครอบฝานะผมคุณลูกค้าเลือกทำสีได้เช่นเดียวกันนะครับว่าจะเอาเป็นสีดำแบบนี้เลย หรือว่าอยากแต่งเป็นสีอะไรนะผมบอกเกมได้เลยนะครับผมด้านล่างนะผมเป็นกันชนท้ายแบบนี้เลยนะ มาพร้อมกับไฟ LED 2 ดวง แต่ก็ยังมีห่วงลากจูงรูปโอเมก้าแบบนี้ด้วยนะครับผม บอกเลยว่าสวยมากๆนะผมสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ก็จบกันไปแล้วผมสำหรับเจ้าตัว Ford Ranger Sport 4x2 ตัวนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ 999,000 บาทนะผมคันนี้นะเกมมีส่วนลดให้ถึง 100,000 บาทเลยนะครับผมแต่ว่าใครอยากแต่งชุดแต่งเท่ๆแบบนี้นะครับผมสามารถติดต่อเกมมาได้นะผมที่เบอร์ 0822340593 นะครับผมหรือว่าจะ add ID Line ที่เบอร์เดียวกันก็ได้นะครับผมวันนี้เกมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม